บ้านต้นตระกูลอุ้ยเกรียงไกร มรดกตกเป็นสกุล อุณหนันท์ไม่ออกจอใช้ชีวิตหรูอยู่นอก อุ้ยเกรียงไกร อุณหนันท์เล่าถึงพระมหากรุณาธิคุณที่ได้เข้าศึกษาในโรงเรียนจิรดา สุดปิติสมัยเป็นนักเรียนเคยทูลเกล้าถวายหมอนอิงแด่ในหลวงร.9 โดยอุ้ยเล่าว่าจริงๆผมไม่ค่อยอยากจะพูดเรื่องนี้เลยนะด้วยความที่ผมเคยเป็นนักเรียนโรงเรียนจิรดาตั้งแต่9ขวบผมได้รับพระมหากรุณาธิคุณคือสมัยนั้นโรงเรียนจิรดาเปิดขึ้นมาเพื่อให้เจ้าฟ้าทั้ง4พระองค์ทรงได้เรียนหนังสือเมื่อปีพ.ศ. 2509 ไปเรียนเราก็ไม่ได้คิดอะไรทั้งสิ้นแต่พอโตเรียนจบออกมา เราถึงรู้ว่าการที่เราไปเรียนตรงนั้นมีเจ้าฟ้าถึง4พระองค์ถึงแม้ว่าชั้นของเราเป็นชั้นเดียวที่เป็นชั้นปกติไม่มีเจ้าฟ้าเลยแต่เราไม่ได้รับความเหลื่อมล้ำต่ำสูงเลยแม้แต่น้อยเราได้รับประทานอาหารกลางวันเหมือนกันเราเรียนครูคนเดียวกันทำกิจกรรมเหมือนกันไปทัศนศึกษาใช้รถคันเดียวกันเข้าคิวหรือวิ่งเล่นต่างๆเหมือนกันชีวิตเหมือนเด็กนักเรียนทั่วไปโตขึ้นเราถึงได้รับรู้ว่าพระเจ้าอยู่หัวท่านทรงยุติธรรมท่านไม่เคยทำให้ใครต้องรู้สึกเหลื่อมล้ำต่ำสูงอะไรทั้งสิ้นเมื่อโตขึ้นคิดได้เรารับรู้ได้เลย และหากใครขับรถเข้ามาในถนนปรินายกเมื่อตรงไปจนสุดถนนจะพบกับบ้านหลังเก่าหลังหนึ่งที่ตั้งเด่นเป็นสง่าอยู่ท่ามกลางอาคารพาณิชย์ในบริเวณนั้น ซึ่งแม้ว่าจะอยู่ในสภาพเสื่อมโทรมแต่ก็ยังคงเห็นความงดงามและลักษณะสถาปัตยกรรมแบบพาลาดิโอให้ได้เห็นกันอยู่ส่วนบ้านสกุลอุณหนันท์นั้นมีประวัติความเป็นมาเห็นเขาว่าบ้านหลังเดิมมีชื่อว่าบ้านสถาพรเป็นบ้านของเสวตเอกพระยาเขื่อนเพชรเสนาหรือทรัพย์อุณหนันท์เจ้ากรมพระตำรวจหลวงครั้นเมื่อท่านเจ้าคุณสิ้นบุญในปีพ.ศ. 2468 แล้วคุณหญิงเขื่อนเพชรเสนาก็รับภาระปกครองทรัพย์สินและลูกหลานสืบต่อมาจนคุณหญิงถึงแก่กรรมด้วยโรคชราเมื่อวันที่ 1 กันยายน 2500 บ้านสถาพรแห่งนี้จึงตกเป็นของคุณอาจิตอุณหนันท์บุตรชายคนโตของพระอาทรภัทรพิเศษหรือเล็กอุณหนันท์ซึ่งปัจจุบันถึงแก่กรรมแล้วปัจจุบันบ้านสถาพรยังคงอยู่ในความดูแลของทายาทในตระกูลอุณหนันท์